ปวดศีรษะไมเกรนกับปวดศีรษะ stroke ต่างกันยังไงครับ ปวดศีรษะไมเกรนจะมีลักษณะเฉพาะ ส่วนใหญ่จะมีออร่านำ แล้วอาการปวดศีรษะไมเกรนบ่อยครั้งที่จะปวดรุนแรงได้ทำให้เราเองบางครั้งกังวลว่ามันคือปวดศีรษะ stroke หรือเปล่า ออร่าก็จะมีแสงระยิบระยับที่ตา หรือมีอาการชาบริเวณใบหน้า ลิ้น ปาก แล้วก็แขนขาได้ แต่ไมเกรนส่วนใหญ่ไม่มีอาการของ stroke ไม่มีอาการอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ แตกต่างจากปวดศีรษะ stroke ที่จะปวดรุนแรงและมีอาการของ stroke ได้แก่ ปากเบี้ยวลิ้นแข็งพูดไม่ชัด แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก ชาครึ่งซีก เวียนหัวบ้านหมุนเดินเซ ซึมไม่รู้สึกตัว เพราะฉะนั้นปวดศีรษะของไมเกรน กับปวดศีรษะของ stroke มีอาการที่ไม่เหมือนกัน เพราะอาการของปวดศีรษะ stroke นั้นต้องมีอาการปวดศีรษะพร้อมกับอาการของ stroke แต่ในขณะที่ไมเกรนจะมีออร่านำแต่จะไม่มีอาการของอัมพฤกษ์อัมพาตร่วมด้วย หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการแยกปวดศีรษะไมเกรนออกจากปวดศีรษะของ stroke นะครับ